ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวนะ Noah Okafor นะครับผม เป็นตัวที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผม แต่มีทีเด็ดก็คือความเร็วนะครับผม โอกาฟอร์เป็นเท้าขวา ดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งนะครับผม โอเค สไตล์ก็จะเป็นกองหน้าจอมทำประตูอยู่แล้วนะครับ ทีมเป็นสไตล์ เก้าสิบ ทุกอันนะครับผม ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือเยอะเลยนะนะแต่หน้าต่ำไม่ได้วะหน้าต่ำไม่ได้ แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ ได้นะครับผม อาร์ เอ็ม เอฟ M ได้ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แอล ดับเบิลยู ก็ได้ แต่หน้าต่ำไม่ได้ หน้าเป้าดีกว่าตามตำแหน่งนะฮะ โอเค มาดูค่าพลังกันดีกว่านะครับผม stat นะทำเกมรุก แปดสิบเอ็ด บอลชน เจ็ดสิบสอง เลี้ยงบอล เจ็ดสิบห้า และประกบตัว เจ็ดสิบสาม ส่งสั้น หกสิบสาม เปิดบอล ห้าสิบเก้า คือน้อยมากนะครับผมเนี่ยคือน้อยมากจบสกอร์ เจ็ดสิบห้า ก็ไม่ได้เยอะ คือน้อยนะครับผม คือน้อยลูกโมง หกสิบสาม มงไม่ได้ ความโค้งเจ็ดสิบสอง ปั่นโค้งก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โห แต่มันมีทีเด็ดตรงที่ speed นะฮะ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบสี่ นะครับผม กระโดด แปดสิบ แข็งแกร่ง แปดสิบสอง balance เก้าสิบ นะนี่คือทีเด็ดเลยนะฮะ โอเค แต่เป็นตัวห้าตัว สาม ดาวนะ ใช้ nominating สาม ดาวในการแลกก็คือของฟรีนั่นแหละนะครับผม skill นะครับผมมี flip flap chop turn นะ cut behind turn มี sole control มีอ่ายิงไกลเอ้ยไม่ใช่ยิงไกลดิมีปั่นโค้ง มี skill ปั่นโค้งนะครับผม มีชิปบอล ยิงลูก hook ยิงท่ายาก ตอกส้นแล้วก็ super sub นะครับผม โนอาโอกาฟอร์ก็ skill ยิงก็มีนะครับผม ทีเด็ดก็น่าจะเป็นที่ความเร็วนะฮะ มาแปดเก้าเท่านั้น จัดลงสนามได้ เก้าสอง ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับผม แต่ความเร็วจัดมาก ถ้าเทียบกับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เท่าไหร่วะความเร็ว น่าจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่า เท่ากันนะครับผม พอๆกันนะ speed พอๆกันนะครับผม โอเค มา นะฮะ โนอาโอกาฟอร์จับลงสนามไปครับผม โอเคผมมา เกมแรกสำหรับโอกาฟอร์นะครับผม ก็น่าจะเข้ามือนะสำหรับผมนะ น่าจะเข้ามือเพราะว่าความเร็วจัดนะครับผม ความเร็วจัดน่าจะเข้ามือนะ น่าจะเล่นไม่ยากผู้สายความเร็วนะก็คิดอะไรไม่ออกก็วิ่งอย่างเดียวนะครับผม อ้าวดักได้อย่างนี้ กลับมาก่อน ยกมาลูกนี้ตั้งตัวไม่ได้ครับผม แต่เดี๋ยวนี้นะเปิดให้หลุดเนี่ยยากเหมือนกันนะ เหมือนนักเตะมันค่อนข้างที่จะชะงักไปนิดนึงอ่ะนะฮะมาทีเอ็มบัปเป้ครับผม มาโอกาฟอร์ลูกนี้ไม่ถึงนะยังไม่ถึงยังไม่ถึง มานี่มาฮะ โอกาฟอร์แต่ส่งสั้นไม่ดีนะโอกาฟอร์นะส่งบอลส่งสั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือน้อยมากนะครับผมเปียครับผม โอกาฟอร์ไปกระชาก นะจะกระชากสักหน่อยยังไม่ได้ยังไม่หลุดนะโอกาฟอร์ผม บาเป้ ไปแทงลูกนี้เอาหลุดมาอย่างนี้ยิงเรียบร้อยดีครับผม
Mbappe, that is a great ball. Goal!
นะครับผมคือ speed speed ต้นมันดีอยู่แล้วเวลากระชากนะครับผม
Really outwitted one-on-one.
แต่เรื่องยิง มันอาจจะไม่คมมากถ้าจะ
Once more, he gets the better of the keeper.
จ่อหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูเนี่ย
Well, was there ever any doubt?
ผมว่าน่าจะไม่ยาก
It made it look like he's done it over and over and over again, and
แบบ บรรจงยิงหน่อย ที่ไม่ใช่แบบ แบบยิงแบบมั่วซั่วนะครับผมก็เน้นๆ หน่อยก็น่าจะเข้าได้ไม่ยากนะฮะที่เอ็มบัปเป้
he has. Now it's Mbappe.
ฝาก แม่ตึงๆตึงๆนะครับผม
Mbappe.
แทงลูกนี้
Nice little ball through.
ถึงก่อนไปพลิกมา
And he's away.
พลิกมา นะครับผมคือครองบอลมันไม่ได้ดีมากนะ
Oh, he's enjoyed that.
นะแต่ก็ถือว่าอย่างได้อ้าวมาอย่างนี้
He evidently loves the contest.
ไปโอ้โหจะกระชากซะหน่อย ยังไม่ได้ฮะ
The defence can get it clear.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ทีปาเป้ โอกาฟอร์ยกมาให้เมสซี่อ้าวเปิดสวยเฉยลูกนี้
Messi, he's shifting through the gears here.
ลีลา จะส่งคิดอยู่ว่าจะส่ง ให้ใครดีนะครับผม
Alisson deals with it effortlessly.
โอกาฟอร์ครับผมฝากเอ็มบัปเป้ฮะ พลิกไปยังมายังยังไม่หลุดโอเคบอกจบเกมครึ่ง
Mbappe. And that is going to be the final action of the first half.
แรกนะฮะ มีหลุดไปยิงหนึ่ง ครั้ง เรียบร้อยเป็น
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments.
ประตู สำหรับโอกาฟอร์นะครับผมก็ถือว่า ความเร็วถือว่าค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบ
Ultimately produced just one goal.
นะ ความเร็วค่อนข้าง ที่จะได้เปรียบเลยนะฮะ
More than decent game up to now.
โอเค
Number eleven.
เกมครึ่งหลังสำหรับโอกาฟอร์นะครับผมมา ขึ้น ไปเด
And that's the start of another forty-five minutes.
ขึ้นไปเด นะฮะส่งไม่ผ่านลูก นี้
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more gifted back.
เอ็ม บัปเป้ฮะ ไม่ถึงอีกโอ้โห ดักดีจริงๆที่เอ็มบัป เป้ มาที่โอกาฟอร์กลับไป โรมริดยกลูก นี้
And it's played forward. Oh, that's a key interception.
ไม่ถึงไม่ถึง ยังไม่ถึงฮะ
A reprieve, albeit perhaps momentary.
มาที่ โอกาฟอร์ก็ยังไม่ถึงอีกแล้วนี่มาครับผม
Neymar goes on a charge down the left.
บอลขึ้นหน้า มา บอลขึ้นหน้ามาโอกาฟอร์ขอโอ้ โหลูกนี้ใจ
Good spot, he's seen the run,
ไม่ค่อยดีเท่า ไหร่
and he was alert to lift it upfield.
นะฮะ โอกาฟอร์ครับผมเอ็มบัปเป้
Now it's Mbappe.
ยกมา นี่มาก็ยังไม่ถึง เออเอามาอย่างนี้ นะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับผมขอถ้าได้หลุดสักทีนะแบบความเร็วขอเน้นๆนะ
Mbappe.
ครับผมน่าจะสบายนะฮะโอเค
Ball's gone out of play.
ทีนี้มาครับผมโอกาฟอร์
Neymar.
โอกาฟอร์วิ่งสิพ่อ หนุ่ม
This is promising.
ไม่วิ่งว่ะ พลิกมาพลิกมาก็ยังไม่ได้คือครองบอลมันไม่ได้ดี มากนะ
Pavard gets it away.
นะมันมีดีแค่อย่างเดียวคือความเร็วนะผมอาจจะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับคน
They've got it again.
ที่
Your impression so far, Jim?
ไม่ชอบสายความเร็วนะครับผมโอ้โห
They're ahead, but they're not playing as if they are.
เขาดักดี ว่ะ
There seems to be...
ดักบอล ดีว่ะ มาที่โอกาฟอร์ ไทยมาที่เนมา เน มามาให้ลูก้าโมดริด
Out to the left it goes. Gets his pass away.
โมดริด ปาดโอกาฟอร์ไม่ ถึงลูกนี้
Oh, well played, well played.
นี่ นี่มาครับผม
I thought it was going to happen then.
เป
How many more chances can they realistically expect now?
โอกาฟอร์ นี่มาแทงลูก นี้ไปคนเดียว คนเดียวไม่น่าไหว <laughs> คืนก่อน คืนก่อน
Neymar.
แทงมา โอกาฟอร์อีกครั้ง กระชากมาหนีออกมา หนีออกมา ตันไปหมดแล้ว ตันไปหมดแล้ว แทงมานี่มา นี่มาปาดโอกาฟอร์ถึงลูกนี้ขอปั่น ไม่โค้งว่ะจบ เกมครับผมอยู่ที่
And that may well be that.
หนึ่งศูนย์จากโอกาฟอร์นะ
That
ฮะ
is that.
นี่
Terrific contest.
แต่ก็ ถือว่าโอเคเลยนะ
It really might have tipped either way.
สามดาวแล้วได้ขนาดนี้
The margins were tiny,
นะครับผม นะดูดีเลยแหละ
just a goal in it,
นะสำหรับโอกา ฟอร์โอเค
but that was enough. Any reflections on what you've seen, Jim?
เกมแรก โชว์ผลงานได้ค่อนข้าง
Yeah, clean sheets and hard grind will help you go places, and they have a resolve that will end any.
พอใจอยู่อาจจะไม่ได้ดี มากแต่ก็ พอใจสำหรับ โอกาฟอร์ นะได้ไป เจ็ดจุดห้า นะครับผมในเกมนี้นะฮะเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่า
Tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
นะ ไฮไลท์ก็มีโอกาสได้ยิงไหมก็ ไม่ค่อยมีนะ
and to wish you all
นะแต่มัน
a very happy evening.
คือมันครองบอลไม่ได้ดีอยู่แล้วไงโดนเบียดโดนเด็ดหน่อยๆก็โดนเนี่ยลูกนี้ยิงซ้ายด้วยนะนะครับผมยิงซ้ายด้วยนะนะฮะฝากเปเป้ก็ไม่ได้แย่นะสองบอลแล้วก็วิ่งหาช่องมา แตะนิดเดียวถือว่าแตะบอลไม่ยาวมากนะฮะโอเค โอกาฟอร์นะครับโอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเคผม มา
Well, a very good evening to you wherever you are.
เกมที่สองสำหรับโอกาฟอร์เกม แรกถือว่าทำผลงานได้ดี
I do hope that you've enjoyed the in appreciating
ยิงได้หนึ่งยิงได้หนึ่งลูกนะครับผมแล้ว ก็มีช่วงสุดท้ายได้ปั่น
beautiful evening, a night that is
แหม น่าเสียดาย
absolutely ideal for a game of football.
skill ปั่นมันก็มีแหละแต่แต่มุมแคบอย่างนั้นผม
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights,
ว่า ถ้า ความโค้งไม่ถึงมันก็ไม่เข้าอ่ะนะครับผม
traffic and transport round here,
นั่นคือโอกาฟอ ร์มันยังไม่ถึงอ่ะ
not the kindest,
ถึงมันจะมี skill ปั่นโค้งก็เถอะยังไม่ถึง
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
แต่ค วาม เร็วไว้ใจนะครับผมนะค วามเร็วไว้ใจได้มา
There is a sense of theatre
พวกซ้ายอย่างนี้ชอบนะ
and the decibel levels are rising.
มึงจบไม่คมก็ช่างแต่ขอให้เร็วไว้ก่อนอ่ะก็ถือว่าเข้ามือนะครับผมถ้าพวกสายความเร็วเดี๋ยวผมจะเล่น ง่ายนะฮะ
This one of the
มาที่ดูฮะ
passing is crisp and sharp.
โอกาฟอร์ แทงโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
เอามาคืน จ่ายตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ
Not quite.
เมสซี่ผมเปิดของโคโอกาฟอร์ก็มงได้ไหมแต่กระโดดสูงเอาก็เรื่องอยู่นะอุ้ยถึงนึกว่าถึงนะนึกว่าถึงยังไม่ถึงนะครับผมแลม พาร์ด
He's in a good position here.
อู้เหล็กว่ะเชี่ยน่าเสียดายเลยลูกนี้เหล็กเฉยนะฮะมามาแล้วกลับมาแล้วยิงกอดละกันนะครับผมไม่สนแล้วอยู่ดีเกมเหล็ก
Oh, fine stop from the keeper.
นะฮะใส่ก่อนเลยละ
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A.
กัน โอ เค นะครับ ผมมาดูลูกเปิดครั้งที่ สอง
Have their second corner now.
ของเมสซี่ฮะโค้งๆเข้าไปโค้งๆเป็นแลมพาร์ดว่ะเหล็กอีกแล้วมาชอบเหล็กตอนเปิดโมงวะตั้งใจวะนี่น่าจะหลุดไปแล้วนะครับผมมาต่อเกมที่สามดีกว่าไปฮะโอเคเกม ที่สามเกมสองเล่นได้แป๊บเดียวนะครับผม
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
อยู่ดีก็หลุด
As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
นะโอ เค มาเกมที่สาม นะฮะ
There is great expectation, excitement,
จะเป็นยังไงสำหรับโอกาฟอร์ผม ว่า
and it is built nicely in these idyllic conditions,
เล่นได้นะ เล่นได้นะเพราะว่ามันมีความเร็วถ้าถ้าไม่เร็วเนี่ยก็คือเล่นยากไปเลยเพราะว่า
conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
ยิงก็ไม่คมหาช่องก็ไม่ดีแต่ได้ยังพอมีแบบความเร็วก็
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
คือ กระชากหลุดเมื่อ ไหร่ก็น่าจะ สบายอ่ะ นะครับผมน่าจะ สบาย นะโอเค
gathering to get through the gates.
โอกาฟอร์ผม
But
อืมฝากไม่ตรง
regardless of that, there's a great feel here
ฝากไม่ตรง เนี่ยเอาปั๊มมาได้อย่างนี้ไปดีฮะไปดีฮะขอใส่เลยนี่นะครับผมยิงไม่คมเป็นไงเลยฮะโอ้โหไล่บีบ
and much. Listen, it's a great start, but seen teams surprise themselves with early goals before and sit back.
ดัดบอลมาได้เองด้วย นะ นะ
They've got to avoid that.
ยิงไม่คมนะครับผมได้เรื่องอยู่นะ
That was easy, almost too easy.
ว่าเรื่องยิงไม่ใช่ปัญหาหรอกโอกาฟ อร์ ปัญหาคือครองบอล มากกว่า เวลาพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ย
Uh, Peter, that was just a, a defensive act of generosity.
นะเวลาโดนเบียดอะไรเงี้ยเสียบอลง่ายแต่ถ้า
That was always going to uh, have a painful ending.
ได้วิ่งแบบหลุด แล้วก็คือจบเลย นะที่โอกาฟอร์เนมายกมาลูกนี้บอลลงสวย
Gently done. There's a great bit of goal.
สวย มุมเดิมเลยลูกนี้ไม่ เซฟเอ้ย
It's loose and there's a race for the ball.
ไม่เข้านะครับ ผม ลูกนี้ไม่เข้า
And the keeper passes the test.
นะฮะแต่วิ่งสวยว่ะ นะฮะ
Well, as test Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
หัวทีม ไปหนึ่ง หัวทีมไปหนึ่งลูกโมงก็น่าจะได้แหละว่ามันกระโดดค่อนข้างดีนะ นะลูก้าโมดริชนะผม ลูก้า เปิดฮะ โค้งๆเป็นเอ็มบัปเป้ป่ะ
Massively!
เอาโอกาฟอร์ยิงสามอุ้ย
Oh, denied brilliantly!
นะฮะจะจ่อติดมือครับผม
Oh, that's a sparkling save.
ติดมือ
Up.
นี่มา โอกาฟอร์ตอกมา
Mbappe.
แทงลูกนี้ติดปาวา ติดปาวาทีเอ็มบัปเป้ ฝาก
Mbappe.
ลูกนี้ขอแทงแล้วกันถึงจะแทงบอลไม่สวยก็เถอะ
Mbappe.
คือมันแทงได้แต่มันไม่ลึกแบบไม่ลึกแบบหลุดอะนะครับผมมันออกไปทางตรงตัวซะมากกว่านะเวลาแทงบอล ของโอกาฟอร์
Beckenbauer gets across to intercept that.
นะโอกาฟอร์อีกแล้ว โอ้โห ลูกนี้จ่ายไม่ถึง
Oh, that's well spotted.
นูริดนะผมแทงมา โอกาฟอร์ ไป
So what can they make of this?
ไปจะแหวกไม่ได้ คนเยอะ ไทยลูกนี้น่าจะล้ำ หน้าวะ
Threads one in.
ล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม
That's offside. Yes, it is.
ล้ำหน้าไปแล้วล้ำหน้าไปแล้ว เยอะด้วยนะ <laughs> เยอะด้วยนะเนี่ยมา ที่โมดริชฮะ
League a guilty look. The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
มาที่เอ็มบัปเป้ก่อน โอกาฟอร์ เอามาคืน จ่ายลูกนี้เอาปั๊มมาได้ เป้ขอโอ้โห นะย้อนหลังไป
Well intercepted, and it certainly needed to, but it turned out that was not the case.
อีกนะครับ ผม มาที่โอกาฟอร์ผม ฝากให้เนมาฮะ เนมา ลองแทงมาดูอย่าง นี้
There will be one minute added time.
ติด ติดนะครับผม นะ
And he's heaved it away.
โอเควันจบเกมครึ่งแรกยิงได้หนึ่งลูก สำหรับ
That'll be the final action of the first half.
โอกาฟอร์เป็นลูก ที่กอง หลังเขาพลาดแล้วก็ไปแซะบอลมาได้แล้ว ก็
Here we are, off we go for half-time.
กระชากมายิงนะครับผมหนึ่ง ศูนย์มีโอกาสยิงสอง
Breakthrough did indeed come in the first half.
ครั้งจะเซฟหนึ่งครั้งก็ถือว่าเล่นดีเลยนะโอกา ฟอร์ไม่แย่นะ
Only been that one goal. It is
ส่วนตัวผมผมเล่นได้นะเล่นได้แบบตัวหลักเลยอะเล่นได้เลยนะเพราะ ว่าความเร็ว
I'm sure they'll be very happy with their first half performance and the scoreline.
คือ ถ้าเป็นมีความเร็วเป็น ทีเด็ดก็คือเล่นง่ายแหละ
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
นะครับผม เล่นง่ายแล้วอยู่ที่ว่า จบสกอร์คมไม่คมนะครับผม
Leading a cagey game here.
อยู่ที่ตัว คน ว่าจะยิงแนว ไหนถึงจะเข้าอะไร
It's had its moments, and it's one nil at the break.
เงี้ย นะค่าหวัง แบบยิงไกลๆให้เข้าคมๆมัน ยาก
Here we go again.
มันต้องแบบเลี้ยงจ่อๆแล้วก็ยิงอ่ะ อย่างนั้นน่าจะน่าจะ
Well, one nil may be good enough, so they may err on.
เข้าได้ง่ายๆนะ ที่โอกาฟอร์ เอ็มบัปเป้ เอาไปคืนโอ้โหถ้าได้เลี้ยงอย่างเงี้ยคือจบ
He might be in here.
ถ้าโกไม่ออกจะยิงแนวไหน
Just the keeper to beat.
อื้อหือโดนเซฟไป หนึ่ง
Now that's a fine challenge.
นะครับผม ผ่อน speed ไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย
Oh, he's enjoyed that.
ยังดักได้อยู่
He evidently loves the contest.
แม่ เอ็มบัปเป้มาโมดริชไม่ถึงโอกาฟอร์ฮะเอ็มบัปเป้ครับผม
Now it's Mbappe.
ฝาก เอาไปคืนโอ้โดนเสียบ ยัง กำกึ่งกำกึ่ง เนี่ยเปมาได้เปมาได้แทงลูกนี้หลุดแล้วขอยิงเลยละกัน
And that's a superb chance.
มาอีกแล้วนะครับผมเอาจริงๆไม่ได้แย่เลยนะ เนี่ย
There's the goal they've been looking for.
ลูกยิงไม่ได้แย่หา ช่องดีด้วย ดูดิยิงไม่ ได้แย่เลย
Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
นะก็ถือว่ายิงแรงยิงคมเหมือนกันนะเนี่ยแต่ทีเด็ดผมว่าน่าจะเป็นที่ ความเร็วแหละ นะความเร็วดีหาช่องดีจบนะครับผมคนนี้เล่นได้เลยฮะ
And he's done it again. He's got his second.
สบายสบายสามดาวที่โคตรเก่ง เป็นสามดาวที่โคตรเก่งนะมาเอาดักได้อีกแล้ว
Without reply. Well, that second goal has given them
ไทยมาเ หมือนเดิม
so much more command and confidence now.
ฉีก
They should be able to take it on from now.
เจอปาวา ปาวามันก็ เร็วเหมือนกันไงปั๊มมาได้ฮะ
Surely they'll manage one or the other.
นี่มาโอกาฟอร์ แทงลูกนี้
Oh, super ball.
ไปเอามา คืนอู้อย่าย้อนหลังแต่ยังยิงได้นะ ถึงจะย้อนหลังก็ยังยิงได้นะ
And with that, he takes
นะครับผม แหม
Match ball.
ถือว่าถูกใจเลยว่ะ Okafor
It is a good finish.
นะฮะ
The odds were against him.
ค่าพลังไม่เยอะ แต่ลงสนาม แล้วฟอร์มดี
Well, I think that defence there thought they were winning football.
นะครับผม นะ ที่
He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
เอ็มบัปเป้โอกาฟอร์ กระชากมาไป คนเดียว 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 มุมอย่างงี้คอนเน้นเน้นนะครับผม
Three with
เน้นเน้นนะฮะแม่
four! Results are under doubt.
เกินว่ะ ผมว่ามันเกินไปแล้วว่ะ ในโอกาฟอร์เกมนี้คือโดด
It's just about how many.
เด่นยิงได้ น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเค
Really is so, so impressive.
สรุปง่ายๆเลย
Yeah, that's what the game is all about.
คือ ข้อดีมันมีแค่ไม่กี่อย่างหรอกนะอาจอาจจะ
Excitement and entertainment. What a lovely moment.
balance ดีอะ balance ดี ความเร็ว ดีแค่นั้นนะครับผม
Four in the game. He is the man.
ความเร็ว speed ดี balance ดีก็คือ ก็คือพาบอลไปได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าแบบจะให้ล็อกให้เลี้ยงเนี่ยผมว่ายากนะยากมาก ส่งบอลก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเอาจริงส่งบอลไม่ได้ขี้เหร่นะ ถึงค่าพลังมันจะน้อย แต่ส่งบอลไม่ได้ขี้เหร่เลย ก็ส่งให้เป้แม่นทุกลูกนะนะแม่นทุกลูกนะ แต่มันไม่ได้มี skill แบบตอกส้นมีอะไรอย่างงี้ไงนะถ้าเวลาส่งมันก็จะกลับตัวส่งนะโอกาฟอร์เตโอ้โห ทีเด็ดเลยครับผม ความเร็วดีก็คือทุกอย่างมันก็ตามมา จบสกอร์มันตามมาแน่นอนนะครับผม โอเค ประมาณนี้เป็นสามดาวที่โคตรเก่งนะครับผม เป็นสามดาวที่โคตรเก่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับโอกาฟอร์นะฮะ ข้อดีมีเยอะ ข้อเสียก็เยอะ <laughs> นะแต่สไตล์นี้ผมเล่นได้นะ โอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.